สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเมนูข้าวผัดเหมือนเดิมนะครับ ข้าวผัด มีหลายแบบมากนะครับ อันนี้เป็นข้าวผัดแบบ ไข่เคลือบข้าวนะ เป็นสีเหลืองทองนะครับ สำหรับเมื่อวานเห็นเป็นกระแสกันเยอะมากนะครับ น้ำมันเยอะบ้างอะไรบ้างนะครับ จะบอกว่านะกระทะแบบนี้นะครับ มันก้นลึกนะครับ มันเป็นมุมกล้องนะพี่จ๋ามันเป็นมุมกล้องนะ แล้วก็ผมอาจจะพูดผิดนะครับ เรื่องอะไรนะกระทะเหล็กดูดน้ำมัน จริง ๆ กระทะเหล็กมันไม่ได้ดูดน้ำมันหรอกครับ มันคือการเคลือบเฉยๆครับ เคลือบน้ำมันนะครับ แบบนี้นะครับก็คือเป็นการที่เราลงไข่แล้วก็ลงข้าวไปตอนที่ไข่ยังไม่สุกเลยนะครับ ข้าวมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองของไข่นะครับ ไข่มันจะเคลือบนะครับ เราต้องผัดให้มันเต้นระบำก็คือผัดจนกว่ามันจะแห้งนะครับ คราวนี้ เราจะค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ สูตรนี้จะใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ มันจะผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนข้าวมันแห้ง ไข่มันแห้งนะครับ แล้วข้าวมันจะร่วนเป็นเม็ดๆแล้วมันจะเริ่มเต้นระบำ บางคนบอกว่าใส่น้ำมันแบบนี้มันจะเยอะไหมผมบอกเลยว่าอย่างแห้งเลยพี่ อย่างแห้งเลยละไอ้การผัดแบบนี้แห้งมากๆ เพราะอะไร เพราะว่ามันคั่วอยู่บนกระทะครับ พอน้ำมันเนี่ยเวลามันจะลงไปตรงไอ้ข้าวตรงอะไรเนี่ย มันจะโดนความร้อนจากกระทะ ความร้อนจากกระทะมันจะทำให้น้ำมันของเรานะครับ มันระเหยกลายเป็นไอและเป็นเปลวไฟครับ มันถึงว่ามันจะแห้งมากเลยนะ ผมจะปรุงแบบวิธีแบบโบราณโบราณหน่อยนะรอบนี้ เห็นไหมครับ พอข้าวเริ่มแห้ง ไข่เริ่มแห้งนะครับ สีมันจะเริ่มเหลืองทอง อันนี้ผมยังไม่ได้ปรุงนะ ผมยังไม่ได้ปรุงนะ สีมันจะเริ่มเหลืองทองเห็นไหมครับ พอเวลาเราจะ ปรุงอาหารเราเบาไฟก่อนนิดนึงนะครับ ผมจะใส่เกลือนะครับ หยิบมือหนึ่งนะครับโรยไปรอบๆนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลอะไรก็ได้นะครับ หยิบมือหนึ่งครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ ผงอร่อย แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งครับ เราจะปรุงรสชาติแบบไม่เข้มข้นมาก แล้วเราก็จะคั่วอยู่บนกระทะครับ เปิดไฟแรงแล้วคั่วนะครับ เห็นไหมครับ ข้าวเริ่มเด้ง แล้วก็จะแห้งมากเลยเห็นไหมครับ เริ่มแห้งแล้ว แต่ถ้าแห้งเกินนะครับ เวลาทานมันจะเริ่มแข้งคอหน่อยๆผมจะใส่ต้นหอม นะครับ แล้วผมก็จะตักน้ำมันมานะครับ โรยก่อนขึ้นแล้วเปิดไฟแรงครับ แล้วคั่วนะครับ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ครับ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการที่เราคั่ว ให้มันอยู่บนเตานะครับ ให้มันอยู่กับควันพวกนี้นะครับ มันจะเรียกว่ากลิ่นหอมของกลิ่นกระทะเหล็กนะครับ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะปิดไฟลง แล้วเรามาลองดูกันใกล้ๆ มันไหมครับพี่ ก่อนขึ้นผมโรยน้ำมันอีกเห็นไหม แล้วพี่มาดูนะ มันไหมกินกับน้ำปลาพริกบีบมะนาวหน่อยนะครับใส่กุ้งใส่เนื้อปูบอกเลยว่าอร่อยเยี่ยมครับแบบนี้นี่คืออีกหนึ่งสูตรนะแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันอีกสูตรหนึ่งครับ ต่อไปอีกสูตรหนึ่งนะครับข้าวนะครับประมาณ2ถ้วยตวงนะครับ2ถ้วยตวงคือถ้วยน้ำซุปนะครับเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ1 2นะครับผงชูรสครับ1ครับ2นะครับ ผงรสดีหมูครับใส่เท่ากันหมดเลยครับ1ครับ2ครับแล้วก็จะใช้ ซอสปรุงรสอะไรก็ได้ครับ1ปาด2ปาดผมจะปรุงแบบนี้นะครับอันนี้คือสูตรของร้านผมเลยนะ เริ่มต้นอันดับแรกครับตั้งกระทะเหล็กให้ร้อนใส่น้ำมันไปเยอะหน่อยครับตอนแรกนะครับ กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะครับให้กระทะเหล็กของเรานะครับมันมีน้ำมันหล่อเลี้ยงบนกระทะทั่วเลยนะ แล้วผมก็จะรินน้ำมันออก แล้วก็จะเหลือตักขึ้นมาให้มันพอดีนะครับกระทะทรงนี้บอกเลยนะเวลามองเนี่ยมันจะดูน้ำมันเยอะ เพราะว่ามันเป็นก้นลึก จริงๆมันไม่ได้เยอะเลยนะครับเพราะผมผัดอาหารมาเป็นแบบไม่รู้ว่าจะกี่พันจานแล้วพี่ผมขายอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะ ใครที่เคยกินข้าวผัดละผมน่ะเขาจะรู้ว่าผมไม่ได้เคยทำข้าวผัดมันอีกอย่างหนึ่งน้ำมันเนี่ยมันแพงมากใครจะไปอยากใส่น้ำมันเยอะๆพี่แล้วผมเปิดร้านอาหารมาตั้งนานเนี่ย อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งนะ ผมจะผัดไข่ให้สุกก่อนแบบนี้นะครับและผมจะใส่แครอทลงไปนะครับ ผัดกับไข่ก่อนเลยนะครับแบบนี้ เพราะตัวแครอทเนี่ยมันสุกยากสุดนะครับผมจะเริ่มผัดแบบนี้ไข่จะแยกกับข้าวนะครับแบบนี้นะคะนี่คือสูตรร้านผมนะที่อื่นเป็นยังไงผมไม่รู้นะ ข้าวผมปรุงไว้แล้วนะครับผมสอนแล้วนะปรุงยังไงนะครับข้าวที่เอามาผัดนะครับข้าวที่เหมาะกับการที่เราจะเอามาผัดนะคือข้าวเก่ากลางปีแต่ไม่ใช่เก่าจนขึ้นมอดนะครับเป็นข้าวอะไรก็ได้พี่หุงน้ำน้อยครับแล้วตักมาผึ่งลมนะครับให้ข้าวร่วนเป็นเม็ดๆใครยังโยนไม่เป็นนะครับผัดเปิดไฟแรงแล้วผัดเร็วใช้กระทะเหล็กจะมีกลิ่นหอมครับเวลาทำเมนูผัดเนี่ยมันจะหอมมากนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็จะโรยน้ำมันนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆการโรยน้ำมันเนี่ยพี่ มันแค่จุ่มขึ้นมาแล้วก็เนี่ยเป็นหยดๆเองนะพี่มันไม่ได้ใส่มาเป็นแบบ100 ml 50 ml เลยนะพี่มันเป็นแค่หยด2หยดนะเนี่ยพี่เห็นไหมหยด2หยดหยด2หยดเห็นไหม นะครับมันไม่ได้เยอะมากเลยนะ แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมปิดท้ายครับ ตอนใส่ต้นหอมเปิดไฟแรงขึ้นมาครับ ถ้ายังโยนไม่ได้ ยังไม่เป็นไร เปิดไฟแล้วผัดเร็ว ช่วงแรกที่ผมเริ่มฝึกทำอาหารนะครับ ผมจะเน้นไปที่เปิดไฟแรงแล้วผัดเร็วครับ ผัดเร็วขึ้นไปเลยครับ เพราะว่าแรกๆมันยังโยนไม่ค่อยเก่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังโยนไม่ค่อยเก่งครับ แต่ก็ถือว่าพอโยนได้ในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ความหอมความอร่อยมันจะอยู่ขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้แหละครับ แล้วก่อนจะขึ้นนะครับ ผมจะโรยน้ำมันอีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้ อาหารของเราไม่แห้งจนเกินไปนะครับ การใส่ของทุกอย่างนะครับ ใส่มากเกินไปก็ไม่ดี ใส่น้อยเกินไปก็ไม่อร่อยครับ แล้วเราก็จะปิดไฟขึ้นมาครับ ผัดต่อ ปึ๊บเรียบร้อยเลย แล้วพี่ดูนะ มันไหมล่ะ มันมีมันเยิ้มออกมาไหมล่ะ คนที่คอมเมนต์ว่าวางไว้เฉยๆแล้วน้ำมันมันจะเยิ้มอ่ะ มันมีไหมล่ะจ๊ะ มันมีไหมล่ะจ๊ะ อันนี้ก็คือข้าวผัดอีกข้าวผัดหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกกันว่า ข้าวผัดรถไฟ ข้าวผัดโบราณ ข้าวผัดยุค 90 โอ้โห มีหลายชื่อมาก แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ เอาที่สบายใจกันได้เลยนะครับ ถ้ามีเนื้อสัตว์เราใส่เนื้อสัตว์เข้าไปก่อนนะครับ ไปผัดกับน้ำมันก่อนเลยนะ ให้เนื้อสัตว์เรามันสุกก่อนนะครับ แล้วเรารินน้ำมันออกนะครับ แล้วเรารินน้ำมันออกนะ เหลือพื้นที่ให้ใส่ไข่ครับ รอบนี้ไข่มันจะเป็นไข่แบบไข่แดงไข่ขาวแยกกันอย่างชัดเจนเลยนะ สูตรข้าวผัดอันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นสูตรของผมนะ ผมไม่ได้ไปเรียนมาจากไหน ผมทำเองคิดเองนะครับ แล้วทำออกมาให้มันอร่อยนะแค่นั้นเองครับนะ ไม่ต้องดราม่ากันนะว่าสูตรนี้ไม่มีสูตรนั้นไม่มีนะ สมัย 90 มีรสดีหรือเปล่า ไม่ต้องมาเถียงนะครับพี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอเราผัดไข่ทุกอย่างเริ่มสุกนะครับ เราก็จะใส่ตัวข้าวผัดของเราลงไป เปิดไฟแรงขึ้นมานิดนึงครับ พยายามใช้ตรงนี้บี้บี้บี้ข้าวนะครับ อย่าใช้ตะหลิวตัดตัดตัดข้าวนะครับ ข้าวผัดที่ดีนะครับ จะต้องร่วนเป็นเม็ดๆนะครับ ข้าวจะต้องไม่หักนะครับ ไม่หักไม่งอนะครับ พอเราบี้ข้าวทั่วแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับ ก่อนเราจะปรุงเราเบาไฟขึ้นมานิดนึง เบาไฟลงมา ใส่ซีอิ๊วดำครับวน นะครับ ซอสปรุงรส1ปาดครับ รสดีปลายช้อน น้ำตาลทรายแดงปลายช้อนผงชูรสใส่ตามใจชอบครับปลายช้อนครับ แครอทครับ แล้วก็เปิดไฟแรงขึ้นมานิดเดียว ผัดให้ส่วนผสมเครื่องปรุงเข้ากันก่อน น้ำมันหอยจะไม่นิยมใส่ในข้าวผัดนะครับ มันจะทำให้ข้าวของเรามันเละนะ น้ำมันหอยเนี่ยจะไม่นิยมใส่ในข้าวผัดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใส่ได้ไหมได้ครับ อยากจะใช้น้ำปลาแทนผมไอซอสปรุงรสได้ไหมได้ครับ ได้หมดเลย เครื่องปรุงไม่ผิดครับ ใส่ใส่ไปครับ เครื่องปรุงไม่ใช่ระเบิดนะครับ ไม่ใช่ยาพิษ ใส่ใส่ไปเถอะนะครับ และพอเข้ากันหมดแล้ว เราก็จะใส่แครอทใส่ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะครับ ใส่คะน้า แล้วก็จะผัดเปิดไฟแรงนิดนึงครับ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนผักมันเริ่มสุกนะครับ แต่ใช้ระยะเวลาในการผัดไม่เยอะครับพี่ เพราะว่าเนี่ยช่วงระยะเวลาที่ผัดอยู่ตอนนี้มันมีกลิ่นหอมของกลิ่นกระทะเหล็กออกมาอยู่แล้ว ข้าวผัดหมู3ชั้นนะครับ ผมลืมบอกไปว่าผมใช้หมู3ชั้น แล้วพอใกล้ขึ้นเราโรยต้นหอมอีกนิดหน่อยพอ เพราะว่าผักตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว ใครชอบข้าวผัดแบบนี้บ้างครับ แบบโบราณโบราณนะครับ แบบสมัยก่อนนะ มีอะไรให้ทานเยอะแยะเลยครับ มีทั้งกลิ่นหอมของหอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีอะไรให้ทาน มีเปรี้ยวๆตัดความเลี่ยนนะครับ โรยน้ำพริกน้ำปลานะครับไป ใครชอบแบบนี้ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและขอบคุณมากครับที่คอมเมนต์นะครับ กระทะเหล็กสามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้านะครับ ต่อไปอีกสูตรหนึ่งนะครับ ข้าวนะครับ ประมาณ2ถ้วยตวงนะครับ2ถ้วยตวงคือถ้วยน้ำซุปนะครับ เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ1 2นะครับผงชูรสครับ1ครับ2นะครับ ผงรสดีหมูครับ ใส่เท่ากันหมดเลยครับ1ครับ2ครับ แล้วก็จะใช้ ซอสปรุงรสอะไรก็ได้ครับ1ปาด2ปาด ผมจะปรุงแบบนี้นะครับ อันนี้คือสูตรของร้านผมเลยนะ เริ่มต้นอันดับแรกครับ ตั้งกระทะเหล็กให้ร้อน ใส่น้ำมันไปเยอะหน่อยครับ ตอนแรกนะครับ กลิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะครับ ให้กระทะเหล็กของเรานะครับ มันมีน้ำมันหล่อเลี้ยงบนกระทะทั่วเลยนะ แล้วผมก็จะรินน้ำมันออก แล้วก็จะเหลือตักขึ้นมาให้มันพอดีนะครับ กระทะทรงนี้บอกเลยนะ เวลามองเนี่ยมันจะดูน้ำมันเยอะ เพราะว่ามันเป็นก้นลึก จริงๆมันไม่ได้เยอะเลยนะครับ เพราะผมผัดอาหารมาเป็นแบบไม่รู้ว่าจะกี่พันจานแล้วพี่ผมขายอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะ ใครที่เคยกินข้าวผัดละผมน่ะเขาจะรู้ว่าผมไม่ได้เคยทำข้าวผัดมัน อีกอย่างหนึ่งน้ำมันเนี่ยมันแพงมาก ใครจะไปอยากใส่น้ำมันเยอะๆพี่ แล้วผมเปิดร้านอาหารมาตั้งนานเนี่ย อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งนะ ผมจะผัดไข่ให้สุกก่อนแบบนี้นะครับ แล้วผมจะใส่แครอทลงไปนะครับ ผัดกับไข่ก่อนเลยนะครับ แบบนี้ เพราะตัวแครอทเนี่ยมันสุกยากสุดนะครับ ผมจะเริ่มผัดแบบนี้ ไข่จะแยกกับข้าวนะครับ แบบนี้นะคะ นี่คือสูตรร้านผมนะ ที่อื่นเป็นยังไงผมไม่รู้นะ ข้าวผมปรุงไว้แล้วนะครับ ผมสอนแล้วนะปรุงยังไงนะครับ ข้าวที่เอามาผัดนะครับ ข้าวที่เหมาะกับการที่เราจะเอามาผัดนะ คือข้าวเก่ากลางปี แต่ไม่ใช่เก่าจนขึ้นมอดนะครับ เป็นข้าวอะไรก็ได้พี่หุงน้ำน้อยครับ แล้วตักมาผึ่งลมนะครับ ให้ข้าวร่วนเป็นเม็ดๆใครยังโยนไม่เป็นนะครับ ผัดเปิดไฟแรงแล้วผัดเร็วใช้กระทะเหล็กจะมีกลิ่นหอมครับ เวลาทำเมนูผัดเนี่ยมันจะหอมมากนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็จะโรยน้ำมันนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆการโรยน้ำมันเนี่ยพี่ มันแค่จุ่มขึ้นมาแล้วก็เนี่ยเป็นหยดๆเองนะพี่มันไม่ได้ใส่มาเป็นแบบ100 ml 50 ml เลยนะพี่มันเป็นแค่หยด2หยดนะเนี่ยพี่เห็นไหมหยด2หยดหยด2หยดเนี่ยเห็นไหม นะครับมันไม่ได้เยอะมากเลยนะ แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมปิดท้ายครับตอนใส่ต้นหอมเปิดไฟแรงขึ้นมาครับถ้ายังโยนไม่ได้ ยังไม่เป็นไร เปิดไฟแล้วผัดเร็วช่วงแรกที่ผมเริ่มฝึกทำอาหารนะครับผมจะเน้นไปที่เปิดไฟแรงแล้วผัดเร็วครับผัดเร็วขึ้นไปเลยครับ เพราะว่าแรกๆมันยังโยนไม่ค่อยเก่งนะครับตอนนี้ผมก็ยังโยนไม่ค่อยเก่งครับแต่ก็ถือว่าพอโยนได้ในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยครับความหอมความอร่อยมันจะอยู่ขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้แหละครับแล้วก่อนจะขึ้นนะครับผมจะโรยน้ำมันอีกรอบนึงนะครับเพื่อให้ อาหารของเราไม่แห้งจนเกินไปนะครับการใส่ของทุกอย่างนะครับใส่มากเกินไปก็ไม่ดีใส่น้อยเกินไปก็ไม่อร่อยครับแล้วเราก็จะปิดไฟขึ้นมาครับผัดต่อ ปึ๊บเรียบร้อยเลย แล้วพี่ดูนะ มันไหมล่ะ มันมีมันเยิ้มออกมาไหมล่ะคนที่คอมเมนต์ว่าวางไว้เฉยๆแล้วน้ำมันมันจะเยิ้มอ่ะมันมีไหมล่ะจ๊ะมันมีไหมล่ะจ๊ะ อันนี้ก็คือข้าวผัดอีกข้าวผัดหนึ่งนะครับที่เขาเรียกกันว่า ข้าวผัดรถไฟ ข้าวผัดโบราณข้าวผัดยุค 90 โอ้โหมีหลายชื่อมากแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับเอาที่สบายใจกันได้เลยนะครับถ้ามีเนื้อสัตว์เราใส่เนื้อสัตว์เข้าไปก่อนนะครับไปผัดกับน้ำมันก่อนเลยนะให้เนื้อสัตว์เรามันสุกก่อนนะครับแล้วเรารินน้ำมันออกนะครับ แล้วเรารินน้ำมันออกนะ เหลือพื้นที่ให้ใส่ไข่ครับ รอบนี้ไข่มันจะเป็นไข่แบบไข่แดงไข่ขาวแยกกันอย่างชัดเจนเลยนะ สูตรข้าวผัดอันนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นสูตรของผมนะผมไม่ได้ไปเรียนมาจากไหนผมทำเองคิดเองนะครับแล้วทำออกมาให้มันอร่อยนะแค่นั้นเองครับนะไม่ต้องดราม่ากันนะว่าสูตรนี้ไม่มีสูตรนั้นไม่มีนะสมัย 90 มีรสดีหรือเปล่า ไม่ต้องมาเถียงนะครับพี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอเราผัดไข่ทุกอย่างเริ่มสุกนะครับเราก็จะใส่ตัวข้าวผัดของเราลงไป เปิดไฟแรงขึ้นมานิดนึงครับ พยายามใช้ตรงนี้บี้บี้บี้ข้าวนะครับอย่าใช้ตะหลิวตัดตัดตัดข้าวนะครับข้าวผัดที่ดีนะครับจะต้องร่วนเป็นเม็ดๆนะครับ ข้าวจะต้องไม่หักนะครับไม่หักไม่งอนะครับ พอเราบี้ข้าวทั่วแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับ ก่อนเราจะปรุงเราเบาไฟขึ้นมานิดนึงเบาไฟลงมาใส่ซีอิ๊วดำครับวน นะครับซอสปรุงรส1ปาดครับ รสดีปลายช้อน น้ำตาลทรายแดงปลายช้อนผงชูรสใส่ตามใจชอบครับปลายช้อนครับ แครอทครับ แล้วก็เปิดไฟแรงขึ้นมานิดเดียว ผัดให้ส่วนผสมเครื่องปรุงเข้ากันก่อนน้ำมันหอยจะไม่นิยมใส่ในข้าวผัดนะครับ มันจะทำให้ข้าวของเรามันเละนะน้ำมันหอยเนี่ยจะไม่นิยมใส่ในข้าวผัดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใส่ได้ไหมได้ครับอยากจะใช้น้ำปลาแทนผงไอซอสปรุงรสได้ไหมได้ครับได้หมดเลยเครื่องปรุงไม่ผิดครับใส่ใส่ไปครับเครื่องปรุงไม่ใช่ระเบิดนะครับไม่ใช่ยาพิษใส่ใส่ไปเถอะนะครับ และพอเข้ากันหมดแล้วเราก็จะใส่แครอทใส่ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะครับใส่คะน้า แล้วก็จะผัดเปิดไฟแรงนิดนึงครับเราจะผัดไปเรื่อยๆนะครับจนผักมันเริ่มสุกนะครับ แต่ใช้ระยะเวลาในการผัดไม่เยอะครับพี่เพราะว่าเนี่ยช่วงระยะเวลาที่ผัดอยู่ตอนนี้มันมีกลิ่นหอมของกลิ่นกระทะเหล็กออกมาอยู่แล้ว ข้าวผัดหมู3ชั้นนะครับผมลืมบอกไปว่าผมใช้หมู3ชั้นแล้วพอใกล้ขึ้นเราโรยต้นหอมอีกนิดหน่อยพอเพราะว่าผักตอนนี้เริ่มเยอะแล้วใครชอบข้าวผัดแบบนี้บ้างครับแบบโบราณโบราณนะครับแบบสมัยก่อนนะมีอะไรให้ทานเยอะแยะเลยครับมีทั้งกลิ่นหอมของหอมหัวใหญ่นะครับแล้วก็มีอะไรให้ทานมีเปรี้ยวๆตัดความเลี่ยนนะครับโรยน้ำพริกน้ำปลานะครับไป ใครชอบแบบนี้ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะจ๊ะขอบคุณมากครับที่ติดตามและขอบคุณมากครับที่คอมเมนต์นะครับ กระทะเหล็กสามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้านะครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มแห้งนะครับพอโดนความร้อนจากกระทะเหล็กนะครับข้าวเริ่มแห้งนะครับตอนนี้เคลือบกันเป็นสีเหลืองเลยนะครับสวยเลย ยังไม่เด้งนะครับเดี๋ยวรอคั่วสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มเด้งนะครับ ก็คล้ายๆกับที่ผมทำไปคลิปที่แล้วเลยนะเป็นข้าวเคลือบไข่เคลือบข้าวสีเหลืองทองนะครับแค่เราไปเคลือบก่อนลงแค่นั้นเองก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็เริ่มร่วนนะครับเริ่มเด้งแล้วตอนนี้ เนี่ยเริ่มเด้งแล้วนะครับลองดูใกล้ๆเห็นไหม เนี่ยข้าวร่วน นะครับลองดูใกล้ๆเห็นไหมเริ่มเด้งแล้วเนี่ย เริ่มเป็นร่วนๆเริ่มข้าวเริ่มแยกออกจากกันแล้วนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ ใส่พริกไทยครับ ใส่ต้นหอมครับเปิดไฟครับ เติมน้ำมันก่อนขึ้นครับ โอ้ได้เรื่องได้เรื่องเด้งมาก นะครับ ใส่หมูสามชั้นกับกระเทียมครับผัดให้หอมแล้วผัดให้สุกครับหมูสามชั้นผมใช้หมูสามชั้นแบบสไลด์บางๆนะครับมันสุกง่ายดีนะครับแล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไป เห็นไหมครับร้อนไวครับประหยัดแก๊สประหยัดเวลาในการทำอาหารมีกลิ่นหอมของกลิ่นกระทะเหล็กนะครับคราวนี้เราจะใส่ผักนะครับเราจะเปิดไฟแรงขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะใส่ผักลงไปเลย เวลาเราใช้กระทะเหล็กผัดนะครับมันจะมีกลิ่นหอมของกลิ่นกระทะเหล็กแล้วผักเรานะครับจะยังคงความกรอบอยู่นะครับแล้วก็มีความสุกด้วยนะครับ สำหรับมีคำถามเข้ามาว่าทำไมผัดผักของหนูมันเป็นสีดำและมันมีเศษดำๆล้างกระทะไม่สะอาดครับ ล้างกระทะให้สะอาดจะไม่มีดำๆนะครับ ใช้ฝอยขัดหม้อขัดเลยจ้า หลังจากใช้งานเสร็จก็ควรเช็ดกระทะให้แห้งนะครับเพราะด้วยความที่เป็นเหล็กแท้ไม่ได้มีสารเคลือบนะครับแต่รับรองครับใครเอาไปเปิดร้านอาหารใครเอาไปทำกินที่บ้านบอกเลยว่าลูกค้าติดใจครอบครัวชอบใจแน่นอนเพราะว่ามันหอมจริงๆครับมันมีกลิ่นหอมที่เป็นทำ เอกลักษณ์ของมันนะครับ เห็นไหมครับผัดแป๊บเดียวแค่นั้น ต่อไปเป็นเมนูพริกแกงถั่วนะครับใส่หมูสามชั้นนะพริกแกงก็กะเอานะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนิดๆพริกแกงเผ็ดเนี่ยมันจะมีความเค็มนะครับแล้วก็พอใส่น้ำมันไปแล้วเนี่ยเราก็คนไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งใช้ไฟแรงนะ เราก็จะใส่เนื้อสัตว์ไปนะครับแล้วแต่เราเลยว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ3ชั้นก็ได้ครับเข้ากันดี เติมน้ำเปล่าไปสัก50 ml ก็ได้ครับ เครื่องปรุงที่ผมจะใช้นะครับจะมีน้ำปลา มีน้ำตาลทรายแดงและผงชูรสครับ น้ำตาลทรายแดงผมจะใส่2ช้อนชานะครับ ผงชูรสนี่ใส่ตามใจชอบเลยนะใครชอบมากก็ใส่มากใครชอบน้อยใส่น้อยครับ ส่วนน้ำปลานะครับกะเอาหน่อยเดียวนะเพราะว่าพริกแกงมีความเค็มอยู่แล้ว ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ซอสปรุงรสนะครับกลิ่นพริกแกงมันจะได้ไม่หายไปนะครับเพราะว่ากลิ่นซอสปรุงรสมันแรงนะครับน้ำปลาผมใช้น้ำปลาตาปลาซิวนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับแล้วก็ถั่วไม่ต้องให้มันสุกมากนะครับมันจะมีความกรอบอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับกำลังดีครับผัดเยอะเกินมันจะเละนะแค่ให้เนื้อหมูสับมันสุกเราก็เพียงพอแล้วครับแล้วก็ใส่พริกนะครับ กลับไปมะกรูดลงไป พริกแกงมันจะเคลือบหมูแล้วก็เคลือบตัวถั่วนะครับ บอกก่อนนี่คือสูตรผมคนอื่นทำยังไงไม่รู้นะครับ แต่นี่คือสูตรของผม โอเคครับลอง